The Lost World Jurassic Park คือภาพยนตร์ภาคต่อของ Jurassic Park จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จติดลมบนไปแล้ว นี่จึงถือว่าเป็นการกลับมาสานต่อเรื่องราวสุดระทึกของการผจญภัยในดินแดนไดโนเสาร์ที่น่าตื่นเต้นมากๆอีกครั้ง โดยมีความคาดหวังที่ว่ามันจะสามารถเทียบเคียงกับภาคแรกได้ นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูว่าในภาพยนตร์ The Lost World Jurassic Park ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจ และคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ รถที่ได้รับการออกแบบจาก Mercedes-Benz สำหรับรถสำรวจเกาะ
อิสลาซอนา
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในโลเคชั่นหลักของภาพยนตร์ภาคนี้ ยี่ห้อของมันก็จะเป็น Mercedes-Benz M-Class รุ่น Mercedes เอ็ม แอล สามสองศูนย์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งทาง Mercedes-Benz ก็ได้เข้ามาดูแลการผลิตและออกแบบรถให้กับภาพยนตร์โดยเฉพาะเลย รถจึงมาพร้อมกับลายคาโมที่เหมาะกับการแฝงตัวในป่าและช่องเก็บอุปกรณ์สำหรับการทำวิจัยของดอกเตอร์มัลคอมแบบครบครันเลยก็ว่าได้ คาเมโอผู้กำกับอีกครั้ง หลังจากปรากฏตัวมาแบบไกลๆในภาพยนตร์ภาคที่แล้ว ในภาคนี้ทางสปิลเบิร์กก็จะเพิ่มความเด่นชัดในการคาเมโอเข้ามาอีก ด้วยการปรากฏตัวออกมาในช่วงท้ายของภาพยนตร์ โดยเขาจะนั่งกินป๊อปคอร์นอยู่หน้าทีวี จนเงาสะท้อนเข้าไปในช่องข่าว ซี เอ็น เอ็น ที่กำลังนำเสนอเรื่องราวของไดโนเสาร์อยู่นั่นเอง
เรือขนไทแรนโนซอรัส
สำหรับเรือลำยักษ์ที่ถูกใช้สำหรับการ
ขนไทแรนโนซอรัสมายังเมือง
ก็จะมีการระบุในภาพยนตร์ว่ามันจะเป็นเรือที่มีชื่อว่า เอส เอส Venture ซึ่งจะเป็นเรือชื่อเดียวกันกับเรือในภาพยนตร์เรื่อง King Kong ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ที่ในเรื่องนั้นจะมีการขนวานอนยักษ์อย่าง King Kong มายังมหานครนิวยอร์กเหมือนกันเลย แถมมันยังเป็นงานภาพยนตร์คลาสสิกที่ทางสปิลเบิร์กตั้งใจที่จะเอามาคารวะอยู่แล้วอีกด้วย ไดโนเสาร์จะไม่ทิ้งลูก ในช่วงที่ดอกเตอร์ซาร่าฮาร์ดิงกำลังอธิบายออกมาว่าไดโนเสาร์หลายๆสายพันธุ์จะมีสัญชาตญาณในการดูแลลูกสูงมากๆ และจะไม่ทิ้งลูกๆไปจากอ้อมอกของตัวเองแน่นอน แนวคิดดังกล่าวก็จะถือว่ามาจากผู้เชี่ยวชาญด้านไดโนเสาร์อย่างแจ็คฮอร์เนอร์ ซึ่งเขาวิจัยแนวคิดนี้ออกมาจริงๆ และเขาก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้กับภาพยนตร์จากแฟรนไชส์ Jurassic Park อีกด้วย
Robert Burke said the T-Rex was a rogue who would abandon its young at the earliest opportunity. I know I.
คำสาปสวีเดน ในช่วงที่ตัวละครไดเทอร์สตาร์คของปีเตอร์สตอร์แมร์กำลังถูกไดโนเสาร์คอมซ็อกนาทัสเข้ามารุมโจมตีนั้น ทางนักแสดงก็จะทำการทดลองด้นสดด้วยการพึมพำคาถาโบราณออกมาเป็นภาษาสวีเดน ซึ่งเป็นภาษาบ้านเกิดของเขาออกมาเรื่อยๆ แถมหนึ่งในนั้นก็ยังมีคำที่แปลออกมาเป็นภาษาอังกฤษว่า Damn Bastards หรือไอสารเลวได้อีกด้วย ซึ่งทางสตีเวนสปิลเบิร์กก็ดันชอบมากๆ และตัดสินใจเก็บเอาไว้ใช้ในภาพยนตร์จริงๆเลย รอยแผลบนหน้าไทแรนโนซอรัส หากเราสังเกตดูบนหน้าของไทแรนโนซอรัสดีๆ เราจะพบว่ามันจะมีรอยแผลเป็นบนใบหน้ามากมายปรากฏออกมา และฟันในปากของมันจะหายหรือหักไปหลายซี่มากๆ ซึ่งนี่มันก็จะเป็นการอ้างอิงมาจากแนวคิดที่ว่าไทแรนโนซอรัสมักจะเข้าไปต่อสู้เองเพื่อแย่งชิงสิทธิ์ในการผสมพันธุ์และหาพื้นที่ปกครองกับพวกเดียวกันเอง จนทำให้เกิดบาดแผลที่จะมาจากเผ่าพันธุ์เดียวกันได้ปรากฏออกมา กลัวงูผิดประเภท ในฉากที่งูคลานเข้าไปในเสื้อของดรโรเบิร์ตเบิร์กจนทำให้เขาหวาดกลัวนั้น จริงๆแล้วงูตัวดังกล่าวจะเป็นงูสายพันธุ์ milk snake ซึ่งไม่ได้มีพิษร้ายแรงแต่อย่างใด และจะสามารถทำได้แค่กัดให้เจ็บเฉยๆ แต่หลายๆคนจะสับสนและกลัวมันมากๆ เนื่องจากมันมีสีคล้ายกับ coral snake หรืองูปะการังที่มีพิษรุนแรง แต่ถ้าเป็นคนที่กลัวงูอยู่แล้ว มันก็คงจะไม่แปลกที่คนเหล่านั้นจะออกอาการหวาดกลัวมากๆ หากมีงูเข้ามาสัมผัสกับตัวเขา แม้ว่าจะมีหรือไม่มีพิษก็ตาม
Oh my God! Ah! A snake!
ตัวละครที่จะต้องตาย จริงๆ แล้วในนิยายฉบับดั้งเดิมของ Jurassic Park ตัวละครจอห์นแฮมมอนด์และเอียนมัลคอมก็จะเสียชีวิตลงไปแล้วในนิยายเล่มแรก แม้ว่ารายหลังจะกลับมาในนิยายภาคต่ออย่าง The Lost World ได้ก็ตาม แต่ถึงอย่างนั้นในการมีอยู่ของพวกเขาจากภาพยนตร์ภาคที่ สอง ซึ่งถือว่ามีบทบาทสำคัญ ก็จะมาจากการที่ทั้งสองดันเป็น character ที่ประสบความสำเร็จในภาคแรกมากๆ ตัวละครของพวกเขาจึงรอดชีวิตมาได้ และได้มีเรื่องราวให้เล่าต่อนั่นเอง ดรโรเบิร์ตเบิร์ก ตัวละครดรโรเบิร์ตเบิร์กในภาพยนตร์นั้น จะถือว่าเป็นตัวละครที่ได้รับแรงบันดาลใจ ทั้งในด้านชื่อและรูปลักษณ์จากนักบรรพชีวินวิทยาในชีวิตจริง ที่ชื่อเหมือนกันเป๊ะๆเลย อย่างโรเบิร์ตเบอร์เกอร์ แถมเขายังสนับสนุนทฤษฎีที่ว่าไทแรนโนซอรัสเป็นนักล่าที่กระตือรือร้นในการออกหาอาหารมากๆ จนต่างจากเพื่อนร่วมงานของเขาอย่างแจ็คฮอร์เนอร์ซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านวิทยาศาสตร์ของ The Lost World ที่สนับสนุนว่าไทแรนโนซอรัสเป็นพวกนักล่าที่ชอบตามไปเก็บเศษซากอาหารจากสัตว์อื่นๆที่ตายลงไปแล้วมากกว่า ซึ่งในภาพยนตร์จะมีฉากที่ดรโรเบิร์ตเบิร์กโดนไทแรนโนซอรัสกินเข้าไปจริงๆ ทำให้เมื่อหลังจากที่ได้ชมภาพยนตร์ไปแล้วโรเบิร์ตเบอร์เกอร์ก็ได้โทรหาแจ็คฮอร์เนอร์เพื่อคุยกันเล่นๆ พร้อมกับกล่าวว่าเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าไทแรนโนซอรัสเป็นนักล่าตัวจริง เพราะไม่อย่างนั้นตัวละครก็คงจะไม่โดนไล่กินแบบนี้หรอก ไดโนเสาร์กินน้ำ ในช่วงก่อนถ่ายทำภาพยนตร์ราวๆ หนึ่งถึงสอง ปี ขณะที่สปิลเบิร์กกำลังพักอยู่ที่บ้านพักตากอากาศของเขาในเมืองแฮมสตัน จู่ๆเขาก็ดันจินตนาการขึ้นมาได้ ว่าถ้าเขาเป็นเด็กชายคนหนึ่งที่เดินมาดูสระว่ายน้ำเล่นๆจากระเบียงบ้าน แล้วดันเจอกับไดโนเสาร์กำลังกินน้ำแล้วล่ะก็ สิ่งที่เห็นตรงหน้านั้นมันก็คงจะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้น ปนๆความสยองไม่น้อยเลย เขาจึงสร้างฉากแบบนี้ออกมาในภาพยนตร์จริงๆ ตอนช่วงเกือบท้ายเรื่อง เพื่อทำให้ภาพที่เขาเคยจินตนาการมันออกมาสมจริงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ใครทำขาหัก ในตอนที่ดรเอียนมัลคอมกำลังอุ้มไทแรนโนซอรัสทารกที่ขาหักเพื่อหนีออกมานาน จริงๆแล้วในฉากที่ถูกตัดออกก็จะมีการนำเสนอออกมาว่าคนที่ทำให้ขาของมันหักก็จะเป็นปีเตอร์ลุดโลซึ่งมันจะสอดคล้องกับฉากในช่วงต่อมาที่เขาโดนทีเร็กซ์อีกตัวมาหักขาคืนก่อนจะถูกกินจนตายลงไป เก็บไว้ให้ลูกกิน ในช่วงที่ไทแรนโนซอรัสตัวผู้และตัวเมียฉีกเอ็ดดี้ออกเป็นสองชิ้นเพื่อเอาไปกิน เราจะสามารถสังเกตได้เลยว่าตัวเมียนั้นจะไม่ยอมกินขาของตัวละครนี้อีกครึ่งหนึ่ง ซึ่งมันก็จะเป็นการสื่อว่ามันจะเก็บไปให้ลูกน้อยของมันเป็นอาหารในเวลาต่อมา ปืนแบบพิเศษสำหรับภาพยนตร์ หนึ่งในตัวละครจอมขโมยซีนของภาพยนตร์ที่หลายๆคนคงจะจดจำได้มากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นนายพรานโรแลนด์แทมโบซึ่งรับบทโดยพีทโพสเวตที่ภารกิจของเขาจะเป็นการนำไดโนเสาร์ไปจัดแสดงโชว์ที่สวนแห่งใหม่ในซานดิเอโกให้ได้ตามแผนการธุรกิจอาวุธเครื่องไม้เครื่องมือของเขาจึงต้องมีความจัดเต็มมากๆแถมปืนคู่ใจของเขาอย่างปืนลูกซองจากบริษัท บี ซี ซี and Company ก็ยังถือว่าเป็น prop item แบบพิเศษสุดๆเลยก็ว่าได้เนื่องจากมันจะเป็นปืนที่ผลิตมาเพียงสองกระบอกสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เท่านั้น โดยอันแรกจะเอาไว้ใช้ในกองถ่าย ส่วนอันที่สองจะเป็นของที่ระลึกเพื่อให้ตัวสตีเวนสปิลเบิร์กเก็บเอาไว้เอง ไทแรโนซอรัสบุกเมือง ในฉากที่ไทแรโนซอรัสบุกเข้ามาในเมืองซานดิเอโกซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราจะได้เห็นอสุรกายตัวนี้เข้ามาไล่ล่าในดินแดนมนุษย์นั้นแรงบันดาลใจส่วนใหญ่ก็จะมาจากภาพยนตร์เรื่อง The Lost World ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ที่ทางสปิลเบิร์กประทับใจฉากการอาละวาดแบบบ้าคลั่งของไทแรโนซอรัสในภาพยนตร์เรื่องนั้นเป็นอย่างมากจนอยากจะเอามาลองใช้กับ location ที่เป็นเมืองทั่วไปดูบ้างโปสเตอร์ภาพยนตร์ปลอม ในฉากเมืองที่รถบัสคันหนึ่งพุ่งไปชนร้านเช่าวิดีโอซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจที่ได้รับความนิยมมากๆในยุคนั้นเราก็จะสามารถพบเห็นโปสเตอร์ภาพยนตร์ปลอมๆแต่มีการใช้ใบหน้าของนักแสดงที่มีตัวตนจริงๆปรากฏออกมาได้เพื่อเป็นการหลบเลี่ยงลิขสิทธิ์และล้อเลียนไปในตัวซึ่งมันก็จะประกอบไปด้วย King Lear ที่นำแสดงโดยอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ซึ่งจะเป็นการล้อเลียนโคนันเดอะบาบาเรียนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง และก็จะมี Jack and the Beanstalk ที่มีนักแสดงโรบินวิลเลียมส์ซึ่งโปสเตอร์นั้นจะเป็นการล้อเลียนภาพยนตร์เรื่องฮุกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด รวมไปถึง Tsunami Sunrise ที่นำแสดงโดยทอมแฮงค์อยู่ด้วย มือเขียนบทอยากโดนกิน ในตอนที่ไทแรโนซอรัสบุกไปไล่ฆ่าคนในซานดิเอโกเราจะได้พบเห็นมนุษย์ดวงซวยหลายคนพลาดท่าโดนมันเล่นงานเข้าให้แบบไม่มีทางเลือกปรากฏออกมาเรื่อยๆแต่ตัวละครชายสวมแว่นที่กำลังวิ่งหนีแล้วโดนงาบไปจัดการจริงๆแล้วชายคนนั้นก็จะเป็นเดวิดโคบหนึ่งในมือเขียนบทภาพยนตร์ที่เข้าไป request กับสตีเวนสปิลเบิร์กว่าเขาอยากจะมีส่วนร่วมสั้นๆในเรื่องทางผู้กำกับจึงจัดให้แบบหนักๆชนิดที่ว่าได้รับเครดิตว่าเป็น Unlucky Bastard หรือไอคนโชคร้ายจนบทของเขาจะถูกจดจำไปอีกนานแสนนานแน่นอน เสียงร้องของไทแรโนซอรัสทารก ไทแรโนซอรัสทารกที่ปรากฏตัวมามีบทบาทเยอะมากๆในภาพยนตร์ภาคนี้เสียงร้องของมันก็จะได้รับการออกแบบใหม่ให้แตกต่างจากไทแรโนซอรัสแบบโตเต็มวัยมากกว่าเดิมซึ่งทีมงานก็ได้ใช้เสียงลูกอูฐร้องหาแม่ของมันเข้ามาดัดแปลงในภาพยนตร์เพื่อทำให้เสียงสัตว์ตัวนี้มีเสียงแบบทารกจริงๆบังเอิญได้นักแสดงมาแบบงงๆในช่วงก่อนที่จะถ่ายทำภาพยนตร์ทางผู้กำกับอย่างสตีเวนสปิลเบิร์กก็จะต้องเข้าไปทำการตรวจสอบภาพยนตร์เล็กๆอย่าง Swingers ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เพื่อที่จะได้ยอมอนุมัติการใช้เพลงธีมจากผลงานของเขาอย่าง Jaws ในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ให้เข้าไปอยู่ในผลงานเรื่องดังกล่าวได้ แต่มันก็กลับกลายเป็นว่าเขาดันประทับใจ Swingers ที่มีความสนุกแบบเรียบง่ายมากๆ จนขอให้นักแสดงในผลงานเรื่องนั้นอย่างวินซ์ วอร์ดเข้ามาร่วมแสดง The Lost World Jurassic Park ในบทนิกแวนโอเว่นด้วยเลย การถ่ายทำฉากซานดิเอโกของสตีเวน สปิลเบิร์กในทีแรกนั้นฉากไทแรนโนซอรัสบุกซานดิเอโกก็จะถือว่าเป็นฉาก finale ที่ทางสปิลเบิร์กกำหนดว่าจะให้เป็นฉากจบของภาพยนตร์ภาคที่สามซึ่งมันจะยิ่งใหญ่สมกับที่เขาคาดการเอาไว้อย่างแน่นอนแต่เมื่อเริ่มดำเนินงานการถ่ายทำไปสักระยะแล้วเขาก็ได้พบว่ามันมีโอกาสสูงมากๆที่เขาจะไม่ได้กลับมาทำภาพยนตร์เรื่องนี้อีกแล้วในอนาคตเขาจึงรีบใส่ฉากซานดิเอโกเข้าไปเลยและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆซะด้วยเพราะนอกจากจะไม่ได้กลับมาถ่ายทำภาพยนตร์ภาคที่สามแล้วสปิลเบิร์กก็ยังไม่ได้กลับมากำกับ Jurassic World เลยและเข้ามาเป็นแค่ที่ปรึกษาของภาพยนตร์เฉยๆเท่านั้น ชื่อที่เกือบถูกเปลี่ยนในทีแรกนั้นทางผู้ผลิตก็ได้เสนอที่จะทำให้ภาพยนตร์มีชื่อต่างออกไปจากนิยายว่า The Lost Island แทนเพื่อป้องกันการให้ชื่อมันไปซ้ำกับชื่อนิยายและภาพยนตร์ The Lost World ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเป็นชื่อที่ทางสปิลเบิร์กชื่นชอบเป็นอย่างมากแต่ท้ายสุดแล้วไอเดียทั้งหมดก็กลับมาลงตัวที่ The Lost World ซึ่งเติมคำว่า Jurassic Park ต่อเข้าไปและมันก็ไม่ได้ทำให้ผู้ชมสับสนกับผลงานคลาสสิกเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใดอีกด้วย ให้ไดโนเสาร์มันบุกมาตอนต้นเรื่องเลย ในช่วงของการเขียนบทภาพยนตร์ทางนักเขียนเดวิดโคบก็ได้กล่าวว่าในตอนที่เขากำลังพิมพ์งานอยู่นั้นจู่ๆตัวเขาเองก็ได้รับจดหมายที่ระบุว่าภาพยนตร์ภาคแรกกว่าที่ไดโนเสาร์จะปรากฏตัวออกมามันก็ดันมีเวลาที่ต้องรอนานเกินไปจนเขาไม่อยากที่จะรอมากๆเดวิดโคบจึงทำตามคำขอด้วยการทำให้บทนั้นมีการนำเสนอไดโนเสาร์มาเจอกับเด็กสาวที่ไปพักผ่อนบนเกาะกับครอบครัวทันทีเพื่อทำให้ผู้ชมคนนั้นรวมไปถึงผู้ชมอีกหลายๆคนพอใจและไม่ต้องรอนานอีกด้วย ห้ามขยับในช่วงที่ไทแรนโนซอรัสทั้งตัวผู้และตัวเมียโจมตีแคมป์ ดร.เอียนมัลคอมจะพยายามบอกทหารรับจ้างว่าอย่าขยับอย่าวิ่งแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จซึ่งนี่จะคล้ายกับที่อลันแกรนพูดกับเขาใน Jurassic Park ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ว่าไทแรนโนซอรัสมักจะสังเกตและออกล่าเหยื่อที่ขยับตัวตามสัญชาตญาณเท่านั้นตัวดร.เอียนมัลคอมจึงจดจำแนวคิดมาและเอามาใช้จริงในตอนที่เขาเจอกับปัญหานั่นเอง
Stay down, stay down, don't move! Don't move! Don't run!
ไม่มีการซ้อมสำหรับการเข้ามาแสดงของนักแสดงหลายๆคนในภาพยนตร์ภาคนี้ทางสปิลเบิร์กก็ได้มีการกำชับนักแสดงของเขาว่าเขานั้นไม่อนุญาตให้มีการซ้อมใดๆเกิดขึ้นแม้จะเป็นฉากใหญ่ที่มีนักแสดงหลายๆคนนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการให้นักแสดงรู้สึกเป็นธรรมชาติมากที่สุดและดูเหมือนทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นต่อหน้าพวกเขาเป็นครั้งแรก เรียนรู้ที่จะไม่พลาด ในช่วงที่ดร.เอียนมัลคอมพยายามหนีจากแรปเตอร์ด้วยการหลบเข้าไปในรถยนต์ขณะที่เขาขยับตัวเลื่อนข้ามที่นั่งเขาก็จะเตะตัวล็อกประตูลงด้วยส้นเท้าด้วยเพื่อทำให้ชัวร์ว่าจุดๆนี้จะไม่สามารถถูกเปิดได้อีกซึ่งนี่ก็เป็นเพราะว่าเขาตระหนักดีว่าแรปเตอร์สามารถเปิดประตูได้ด้วยตัวเองจากความฉลาดของมันหลังจากเหตุการณ์ในภาพยนตร์ภาคแรกอย่าง Jurassic Park ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ชาวญี่ปุ่นหนีตาย ในช่วงที่ไทแรนโนซอรัสบุกซานดิเอโก เราจะสามารถพบเห็นชาวญี่ปุ่น ซึ่งสวมแว่นกำลังวิ่งหนีไดโนเสาร์อยู่ได้ โดยนี่ก็จะเป็นการแสดงความเคารพต่อภาพยนตร์ก็อดซิลล่าอย่างเห็นได้แบบชัดเจนมากๆ เนื่องจากในผลงานต้นฉบับผู้ชมหลายๆคน ก็คงจะคุ้นเคยกับการดูชาวญี่ปุ่น วิ่งหนีก็อดซิลล่ากันมาเป็นอย่างดี แถมมันก็ยังเป็นการล้อเลียนด้วย ว่าต่อให้หนีก็อดซิลล่าจากญี่ปุ่นมาแล้ว ก็จะยังคงต้องมาหนีไดโนเสาร์ที่อเมริกาอยู่ดี
โอเคก็จบไปแล้วครับ กับข้อเท็จจริง และสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ในภาพยนตร์ The Lost World Jurassic Park ที่ถือว่าเป็นภาพยนตร์ภาคต่อ ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ แม้ว่าจะไม่สามารถเทียบเคียงกับภาคแรกที่สร้างปรากฏการณ์ไปได้แล้วก็ตาม แต่ถึงอย่างนั้นนี่ก็ยังเป็นแค่ก้าวที่สองของการเดินทางขนาดยาว ที่จะมีการสานต่อมาอีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจาก The Lost World Jurassic Park ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่ว่าเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ